But you can touch it. You can touch it. You can look, but you can touch it. Check it out.
โอ้ย วันนี้ประชุมเหรอ ดูหน้าฉันสิ สวยก็ไม่สวยเนี่ย คิ้วก็ไม่ได้กัน ตา จมูก ปาก อุ้ยมีหนวดอ่ะ วันนี้ สวยเนี่ย โอ้ยทำไมเนี่ยทำไมชีวิต โอ้ยแล้วใครจะมันจะน่าเชื่อถือตรงไหนเนี่ย อ้าวผ้าเช็ดเท้า ปิ๊ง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 โอ้ยใครส่งอะไรมาเนี่ย เฮ้ย นายกหญิงคนแรกของประเทศไทย เป๊ะมาก อยากจะสวยเหมือนจังเลย ไม่ได้การละ ฉันต้องหาวิธี Hello ไบรอันตัน Come on Come on please I want to be a beautiful girl. Okay, bye, see you. Come on.
Hello
Hi.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผม Bryan Tan Makeup Artist นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการแต่งหน้าในลุคของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ
ซึ่งจากที่ได้เห็นภาพนะคะ รู้สึกว่ามีความประทับใจที่ในเห็นสไตล์ในการแต่งหน้า
เป็นยังไงครับ
คือสวย
สวยเนาะแล้วก็ดู
ค่ะแล้วก็
น่าเชื่อถือ
ค่ะ เพราะว่าเราจะต้อง ไปประชุมแล้ว เฮ้ย ถ้าไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย ใครจะน่าเชื่อถือล่ะ
ใช่ครับ first impression
จริงๆ
สำคัญมากครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องลงรองพื้นให้ผิวเรียบเนียนนะครับ
ค่ะ
โดยวันนี้นะครับใช้ Revlon Color Stay นะครับ
เลฟลอนนี่คือเหมือนที่กระทะนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่
<laughs> อันนั้นเทฟลอน
อันนั้นเทฟลอน
<laughs> เออมันทำไมไม่ใช่นิ้วอะคะไม่ใช่มือ
ถ้าใช้แปรงก็จะแบบ เป๊ะกว่าครับ
ทำไมคะ
การปกปิดจะสูงกว่า
เหมือนทาหุ่นขี้ผึ้งเนาะ
<laughs> จากนั้นนะครับใช้ลงแป้งฝุ่นเป็นของชูเวมุระนะครับ
ฮะ
ฮะ
แป้งอะไรนะ
แป้งชูเวมุระ
เลิศนึกว่าคาถา
<laughs> เป็นอันใหม่เลย
โอ้เลิศทำไมหรอ
เพิ่งซื้อครับ
อย่าบอกว่า
เป็นคนแรก
เฮ้ย รู้สึกเป็นคนแรกที่โดนคาถา
<laughs>
<laughs> ที่ได้ใช้คาถานี้ เฮ้ยแป้งมันจะเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็คือแป้งมันจะโปร่งสีแล้วก็โปร่งแสงครับ
หืม
มันคือ translucent ก็คือแบบว่าสามารถใช้ได้กับทุกสีผิวเลยครับ
โอ้มันเลิศเนาะ เหมือนหน้าฉันโปร่งใส
<laughs> จากนั้นก็ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลนะครับ เขียนคิ้วครับ เราก็จะมาทำเบ้าตาครับ เพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์นะครับ เวลาเขาแต่งหน้าเนี่ย เขาจะมีการ create เบ้าตาขึ้นมา ค่อนข้างที่จะสูงใช่ครับ
เลิศ
แต่เป็นเบ้าตาสีน้ำตาล เพื่อให้ตาดูโตขึ้น เพราะคุณยิ่งลักษณ์เขาก็เป็นตาไม่โตอะครับ เขาเป็นตาตี่ๆหน่อยนะครับ
แล้วดิฉันตาโตไหม
มากครับ ในทะ ใช้สีเข้มนะครับแตะตรงหางตาก่อน จากนั้นนะครับใช้สีน้ำตาลอ่อนนะครับคัดเบ้า เกลี่ยให้ฟุ้งนะครับ ให้สีน้ำตาลเข้มกับสีน้ำตาลอ่อนนี้เข้ากันด้วยนะครับ
ถ้าไม่เข้ากันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็จะเป็นดอกดวงครับ
คืออะไร
<laughs> ดอกดวงคือ เป็นสีที่เป็นดวงเป็นดวงครับ
อืม รู้จักการใช้คำที่ดีมาก
มาจากนั้นใช้สีอายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มนะครับลงตรงใต้ตาครับใช้สีเดียวกับที่เราลงหางตาไว้เมื่อกี้เลยนะครับ
โอ้ยตา
ทำไมครับ ทำไม
ตาเหลือก
ไม่ต้องเหลือกตาครับแต่ว่าดูข้างบน
ดูข้างบนยังไงอ่ะ
คือมองตาดูข้างบนเฉยๆไม่ขนาดนั้นครับเดี๋ยวมานี่ก่อนจากนั้นนะครับเราก็ใช้อายแชโดว์สีสว่างนะครับ clean ให้มันดู soft ลงนะครับ clean ใต้คิ้วบริเวณรอบๆที่เราต้องการให้มันสว่างหัวตาอย่างเงี้ยครับจากนั้นนะครับเราก็กดอายแชโดว์ที่เป็นสีเนื้อนะครับแต่มี shimmer นิดหนึ่งนะครับกดลงไปตรงกลางตานะครับทับ เบ้าตาที่เราสร้างไว้เมื่อกี้เลยนะครับจากนั้นนะครับเราก็เขียนขอบตาด้วยดินสอเขียนขอบตานะครับวันนี้ใช้ Maybelline New York นะครับ Master Liner นะครับ
เฮ้ย
ใช
อย่าบ่อกว่าคนแรกหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับอันนี้หลายคนแล้ว <laughs> ก็คือ ลุคนี้ของคุณปูนะครับเขาจะไม่เขียนอายไลเนอร์แบบเป็นเส้นก็คือก็จะใช้เป็นดินสอ
ไม่เขียนเป็นเส้นไม่เขียนอย่างนี้
ก็หมายถึงว่าไม่เขียนเป็นเส้นขอบแบบเรียวแหลมชัดเจนแต่เป็นใช้ดินสอเขียนเอาแบบนี้มันก็จะดู
อ๋อ ไหนเขาเขียนเป็นเส้นเหรอ
ไม่ <laughs> โอ้ย
โอ้ฉันไม่รู้ฉันแต่งหน้าไม่เป็น
จบ คือการใช้ดินสอเขียนขอบตาเนี่ย มันจะดู smooth แล้วดูสุภาพกว่าการกรีดอายไลเนอร์เป็นใช้อายไลเนอร์ที่เป็น liquid liner ครับ เข้าใจไหม
ต้องแปลนะต้องแปลนะ
liquid liner โอ้ย liquid liner คืออายไลเนอร์ที่เป็นน้ำอะครับเคยเห็นไหม
เลิ ศ
โอเค ดูข้างบนด้วยครับเขียนข้างล่างด้วยนะแต่เขียนแค่หางตาก็พอให้ตาชัด
ถ้าเราไม่มีที่คุณว่าเนี่ยเราจะใช้อะไรได้เนี่ย คุณไบรอัน
ใช้ถ่านครับ <laughs>
ขอบคุณมาก
ก็คือใช้พวกดินสอ เขียนขอบตา
ดินสออี
ไม่ได้
อีไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
จากนั้นนะครับใช้ cotton bud นะครับ blend ให้ อายไลเนอร์ที่เราเขียนไปเมื่อกี้มัน smooth ขึ้น จากนั้นนะครับเราก็มา ดัดขนตาแล้วก็ปัด Mascara กันครับ จะไม่ติดขนตาปลอมนะครับ เพราะว่า
ว่า
ผมสังเกตเหมือนคุณปูเขาจะไม่ค่อยติดขนตาปลอมเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะแบบเพื่อความสะดวกในการทำงาน แต่ถ้าเกิดว่า เขาออกงานกลางคืนหรือว่าออกงานที่ต้องเป๊ะเนี่ยเขาก็จะติด
อือฮึ อ๋อ
ใช่ คุณยิ่งลักษณ์นะครับ เขาจะมีการเฉดหน้าอยู่ ค่อนข้างชัดเลย เพราะว่าหน้าก็จะเรียวยาวดู
อือฮึ
ภูมิฐานด้วย โดยใช้ bronzer นะครับ ก็คือเลือกสีที่
สีมีความเกี่ยวข้องไหมคะ
สีเกี่ยวครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเข้มไปหรือว่าบางไปแบบเนี้ยมันก็จะไม่โอเค ควรจะเลือกสีเข้มกว่าสีผิวประมาณ2 เฉด
ร้อยเท่า
ไม่ <laughs> คือจะกลายเป็นการ paint อะ paint หน้าแทน
ทาที่หูเอาไหม
ทาด้วยก็ได้นะครับ
หูจะได้เรียว
ใช้ bronzer นะครับ
อ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่บอน
เมื่อกี้ก็ bronzer เหมือนกันใช้
อ๋อเหรอ
bronzer นะครับ ไล่จมูกด้วย
อันนี้ฉันรู้ที่ไรเพราะทำให้มีดัง
ถูกต้อง
เลิศ
เฮ้ย ดูสิ
เฮ้ย
ดูมีดั้งขึ้นมาเลยอะ
ว้าว
จากนั้นนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนเลยที่ดูรูปของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็คือการปัดแก้ม
อือหือ
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาจะมีการปัดแก้มที่เป็นสีชมพูน้ำตาล
หืม
หมายถึงว่าจะเป็นการปัดแก้ม
ผสมกัน
ใช่
จะขอเมาส์เมื่อกี้ตอนที่คุณแต่งหน้าใช่ไหมคุณมองไม่เห็น
ใช่ ไม่
ดวงอาทิตย์ตก
ทำไม
สวยมาก
มันมืดแล้ว
เฮ้ยมันมืดแล้วแล้วประชุมฉันล่ะ
ปัดแก้มนะครับ เมื่อกี้พูดไปแล้วใช่ไหม
ก็คือชมพูกับน้ำตาล
ใช่ โดยปัดแก้มนะครับ จะใช้2สีนี้นะครับ ผสมกัน เอามาพักก่อนนะครับ ต้องเอามาพักก่อนที่มือแล้วค่อยปัด
อ๋อ เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่อให้สีมันผสมกันไม่เป็นแบบ
สีเทา
ไม่ใช่ <laughs> เพื่อให้สีมันแบบว่าผสมกลมกลืนกันแบบนี้
สมมติถ้าคุณหมุนหมุนหมุนปังเป็นสีทอง
<laughs> เป็นไปไม่ได้ เขาจะปัดตรงข้างๆแก้มนะครับ
อืม
ทำไมครับ
ฉันกลัวป่าแบบนั้นแล้วมันเป็นสีทองอะ
ทำไม
ไม่รู้อ่ะ
ก็มันเป็นสีน้ำตาลกับสีชมพูผสมกันแล้วจะเป็นสีทองได้ยังไง
เอาจริงเหรอไม่รู้ ฉันจินตนาการสูง
<laughs> จากนั้นนะครับ เราก็จะ ทาลิปสติกครับ ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็จะทาลิปสติกสีสุภาพ แต่บางครั้งก็เป็นสีชมพู แต่จะไม่เป็นสีชมพูแป้น ถ้าเป็นสีพีชก็เป็นสีพีชแบบสุภาพ แล้ววันนี้นะครับเราจะใช้ลิปสติก 2 ชิ้นนะครับ โดยชิ้นแรกนะครับเป็นของ Bare Essential นะครับ เป็นสี Lolita นะครับ แล้วก็ชิ้นที่ 2 เป็น MAC Hot Coach นะครับ โดยจะลง
เลิศ
MAC ก่อนแล้วก็ค่อยลง Bare Essential นะครับ โดยสี MAC Hot Coach จะเป็นสี ออกนูดสีน้ำตาลหน่อยนะครับ
อืม
โอเค ลง MAC Hot Coach ก่อนนะครับ
ทำปากไงคะ
ทำปากเซ็กซี่ครับ ไม่ใช่ให้กัดปากแบบปากเจอ
ฉันรู้สึกว่า มันเหมือนตามสีของมัน
คือ
Hotspot
<laughs> Hot Coach
อ๋อ Hot Coach
<laughs>
ใช่ Hotspot Hotspot นั้นอะไรอ่ะ
Hotspot
Wi-Fi เหรอ
เออใช่ใช่จากนั้นนะครับก็ลงแบบ Essential นะครับ จะเป็นสีชมพูลงไม่เยอะนะครับ
สีอะไรคะ โอ้ยกลิ่นหอม
หอมมาก
อยากกินอ่ะ
กลิ่นเหมือนช็อกโกแลต แต่มันจะเย็นนะครับทาแล้วมันจะแบบเย็นปากมาก
โอ้ยเย็นลิ้นอ่ะ
<laughs> จริง
โอ้ยเย็นลิ้น โอ้ยเย็นลิ้นจริงๆอ่ะ
จริง
โอ้ยเย็นลิ้นฉันจะตายไหมโอ้ย
เดี๋ยวไม่ตาย จากนั้นนะครับเราก็ blend ให้สีมันเป็นสีเดียวกัน
โอ้ยเย็นๆอ่ะ
เห็นไหมครับ ก็จะได้สีลิปสติกที่สวย
ว้าว Amazing มาก <laughs> ไม่เคยแต่งอย่างนี้มาก่อนทุกที่แต่งโจ๊ก
ทำไมอ่ะ อ๋อแต่งโจ๊ก
จริงๆแต่งโจ๊ก
ไปทำงานก็แต่งโจ๊ก
ใช่หน้าโจ๊กเวอร์แต่งข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียว
พระอาทิตย์ตกหมดแล้วนะครับ
จริงๆเขาก็เลื่อนนัดประชุมไปก็ไม่ได้ว่าอะไรจริงๆ
แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็สอนเทคนิคการแต่งหน้าในสไตล์คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนำไปปรับใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ
ค่ะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ